ธรรมดา
ขอรอ
เล่เล่
โอ้
โอ้พาดูบนเดียนะดูอีระเบิดรอว่ะ
ทำไม
อี
สองกิโลครับผมตอนนี้
ที่ชี้
ที่ชีที่
มกมกวเนี่ย
อ่าเละ
อาโบ
โอ้
โบเลยนะ
ลิชี
อืม
คันนี้กูไปโบล่ะ
แต่คันนี้ว่าบนชีบุตร
คือเสือทีนี่ละนะ
แต่ที่เดียวโอ้โหได้กิโลเกินนะนะ
กิโลตัวตัวกิโลน่ะจะเกิดเลยเหรอ
เออ สุดยอดแล้วนะครับผม โอ้
ทุกคนเมื่อกี้นี้สุดยอดมากนะครับ นั่นดีกว่า โอ้ สุดยอดสุดยอดบาร์บู สูโรสูโร ฉันรู้ฉันรู้ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่บัวใหญ่ฉันรู้ ปานี้ปานี้โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวเขาเรียกว่าโอ้เรียกจะโป้เนี่ย
ขยับเว้ยเลยพี่
จับบน เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันต่อนะ โอ้กระโดดดู จะลุยขบวนกันต่อนะครับ ตอนมาเชียนะ เออเขาคนนี้คนวะ เขาเขา เขาเจอ โอ้ยว่าอีข้อไอ้จืดอะ
กิโลไม้จุลี
ลาไปเนี่ย ลาลาเออ เออ
อ่ะสิกูโดนอะไร
อ่าสู้
เฮ้ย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 
เฮ้ ย
มือตัวอืมอืมอืมว่าตีเนี่ยเดินละเนี่ยอ่า
เออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จืดอะ
ตัวก็เว้ยโอ้เเนี่ยปลากระป๋องอย่างเงี้ย
ปลาทูปลาทูเอ้ยอ่ะ
เฮ้ยเลยบ่เลยเลยบ่เลย
เออบ่ได้บ่ได้เออ
เออตาบ่ยปลาฉลา
สิบนเนี่ยแล้วบนเนี่ย
บ่บ่
บ่บ่เนี่ยปริวะ เออ ลาเออ มาแล้วมาแล้ว
ไล่โลสู่ทะเล
ขอรอขอรอ
ยาดูอ่ะ
โอ้ย บลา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 โอ้
โอ้ โอ้
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ว้าเอ้ย โอ้ my god บัดแฉว่ะ
เดี๋ยวนะ
อ่า
ราคาราคานะ เออเนี่ยพูดว่าเนาะ ว่า
กิโลมากี่ปอละ
ว่าไอ้จืดนะก็อย่า
อ๋อเอ็นจีนะ
อ่าไอ้จืดละไอ้จืดละอ่ะ
อ่าเอ็นจีนะเราเลยกิโลว่าเราจะมาเอ็นจีนะเดี๋ยวนะจะด้วยเลยยี่นี่เขาลงที่หรอ
เฮ้ย บาโบบาโบ
วันนี้เรารวย
รวยรวยรวย
เราจะไปขายปลาปลาบ้านเรามีเยอะ ไม่ต้องซื้อที่ราคา หากีดีกว่า เมาเช้ามาวันละสองขวดหาปลากีให้ลูกเมียโอ้โหไม่ต้องไปซื้อที่ราคา
โอ้โห บ้าไปบัวบ้าไปบัว
อ่านี่นี่ไว้ว่าเนี่ยมันก็ตอนเลย
โอ้สาวะนี่คนเลิฟล้อ
เยอะแยะเยอะแยะปลาเยอะแยะ เถื่อฮะดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าผัดโบอย่าผัดโบ บ้าบอเลยบ้าละมาม่า หมูมาม่ากูเนาะ
อ๋อมาม่าเดี๋ยวมู ยังไงเชเธอเดี๋ยวคู่ตูอยู่ มันน่าจะไม่มี
บ้าโบบ้าโบ
โอ้ถั่วโตถั่วโต
เฮ้ ย
ปลาปลาไอ้กาวะเนี่ย
อย่าเปิดค่ะอย่าเปิดค่ะ
อืม不看。
เมื่อวานนี้ยังเลยเขาขี้บอยเลยนะ
นี่นะ
เนี่ยนะยืดมีซีนะ
โอ้โอ้กี่กิโลเนี่ยก้อยละวะเนี่ย วันนี้น้ำขุ่นหมดแล้วทุกคนสี่คนห้าคนนี่น้ำขุ่นหมดเลยเนี่ยปลาปลาเมาแล้วครับตอนนี้
บ้าปัญญาบวย้
โอ บาราลีโอ้
โอ้เอาคอล่อไปเนี่ย บาบาบาไปเนี่ย
นับลึกนับลึก
เฮ้ยบาบูบาบูนี่นี่นี่ พ่อเจอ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  พ่อเจอพ่อเจอ ถ้าแก
โอ้มารู้เลย
ถ้าแก่มาแล้วถ้าแก่มาแล
พ่อ้พ่อ
ว
那我啥东西？
พ่อเครือ
นี่ระบบรอวะ
อีเย้
เล่เล่ปลาหัวขา
อืม ตะวันนี่
พอดีก็ได้ตุกเลย
ตะวันนี่ลุยโบราณ
我来个个还来来个。
เนี่ยแล้ววันน่ะไปอ่ะเนี่ย
ไม่
เอาน่ะป้าวันน่ะทางวัน เร็ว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 
อู้
โอ้โอ้โอ้เออเราเตะเราเตะเราเตะ
เออเฮ้ยจะตัวแล้วจะตัวแล้ว อ๋อตีแล้ว โอ้เยอะแยะเลย
ปลา ว้า ย่าหมูย่าหมูปลาเมาแล้วครับโอ้โห
อืมอืมอืมปลาเมา
มากันยานะ
เออก็แล้วเอาเนี่ยบวยหลอดเนี่ยเออปลากีป้ลานะครับโอ้โหี
โอ้ อี โอ เล่นบอยอ โอ
สีเท้านี่ก็
้ เอาคนล่อไปเนี่ย
เห็นไหมบ้าหาไม่ได้ไปซื้อปลาที่ตลาดนะครับโอ้โ
โอ้โ
โอ
ห
ห
มาเที่ยวบ้านหานี่มีปลาให้กินเยอะแยะ
้
เยอะแค่ตีละกาคัดเดียวก็ได้แล้ว
เออ
เก็บบุหรี่
โอ้ยใหญ่สุดนะครับวันตัวนี้
โอ้โหหนึ่งสอง
ไม่ค่ะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบตัวครับ
ว้า ว
โอ
ยี่สิบตัว
โอ้
้
ว่าตะที่เนี่ยเด้อ
ยี่สิบตัวยี่สิบตัว
ทีเดียวยี่สิบถ้าตัวละ
เออ
สสองทีก็สิบสิบนะครับ
เออคือเราที่ดอกอ่ะเนี่ยมาเตอร์เอียเขาเตอร์ได้ปากมาเตอร์ได้ปากเนี่ย
อืม เนี่ย ตัดก่อน
ถ้าตัวละโลนี่แบบไม่ไหวนะครับก็ยี่สิบตัวเนี่ย
แล้วขอเริ่มมันก็ ต่ออ่ะ
<laughs> รสชาติอยู่ที่ออกคลอเนาะ
อ่าอยู่ที่ที่อ่ะนี่ใส่อะไรอ่ะ
โอ้
เฮ้ย
ไม่ธรรมดานะครับนี่
อยู่ที่อยู่ที่ดีเลยเก็บบ้างอยู่อ่ะ
เห็นไหมโคตาสว่างนะ ขนาดนับคูณจะดำได้
<laughs> ลาคนลาคนบลูลาคน ลาคนบลู
มาได้ก่อน
ลาชิโก้
ตลอดเนี่ยเยอะแยะ
โอ้
บลาโบเลยบลาโบเลยโอ้ย โดยแล้วโดยแล้วโอ้โห
เห็นไหม
คุณก็อย่า
แม่อีใหญ่แก
ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
เอ้ยคือคือวิ่งหัวแล้วเลยนะที่ดีอ่ะ
เออ น้ำคุณเนี่ย
ว้าถูกแล้วบอก
คุณแล้วโอ้
ย
ยปริบาโบราโบ
โอ้ยเนี่ยคอโบดอ่ะน่าคอย
เนี่ยขอโบเลย
เริ่มก่อนคนนี้
นี่
ญาขอญาเลขาโอญาปอกี้โอ
เนี่ย เนี่ยปกี้โอเนี่ยก็ไม่โอเล่โบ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 เล่
ญามูเซโอ
โอ้
หอยหอย
โอ้เอาคอรอไปเนี่ย
บับเลยปยา
นี่ก็คือเราคุยเลย
เอาคอรอ
มันก็เกิดอะไร
เฮ้ยผัดโดโบปลูกปลูกพ่อขับพ่อกันเนี่ยจื้อจื้อ
เฮ้ยบุรุษเตะบุรุษ
โอ้
เห็นไหม
ไม่ธรรมดานะครับโอ้โห
这个对着会去了，
ไม่ใช่ธรรมดา
อืมอืม
我对了，
คอรอ
เล่เล่
โอ้
โอ้ผัดโดโบเนี่ยนะรู้อีระเบิดปรอว่ะ
อุ้ย ทำไมนี่
อี
สองกิโลครับผมตัวนี้
อืม โอ้ตะกี้ยันที่ลุยโบเยโบปือโบ ขอโบ
โม โมโมโมก็โมก็แต่ที่เนี่ยขี้ชี้
คีซีที่
โมก็โมก็ว่าเนี่ย
อ่าเล็บ
โอ
อบริชี
โบเลย้นะ
อืม
คันนี้ว่าไปบัวละ
ตอนคันนี้ว่าโบชีโบเตือ
คือเสือทีนี่ละนะ
แต่ทีละโอ้โหได้กิโลเกินแล้วนะครับ
กิโลตัวตัวตัวกิโลน่ะจะเกิดเลยเหรอ
ครึ่งกิโลครึ่งกิโล ถ้าแก่จะย่างปลานะครับเนี่ย คนผมพามาดูปลานะครับโอ้โหทีเดียวเนี่ยนะครับ
ทีเดียวสามตัว
โอ้ยยังไงเลย ปลาเป็นเรื่องเธอนะครับ
แต่ข้างเราเจอเยอะเลยมาเจอ
นี่ปูปู
มากะกะ
不他的不他的啊。
ใช่คนอ่ะคนอ่ะ
รอเราคิดเยอะหน่อย
คนอ่ะช่วยน่ะ
ไม่ต้องไปเที่ยวทะเล
อย่าไปคนอ่ะ
มาเที่ยวเม่อุสุดีกว่านะ
ปูเสือปูเสือ
อุ้ยโอ้ย
ว่าหมกรออย่าละ
วัดทุกข้อวัดทุกข้อ
เดี๋ยวยี่สิบหกละมันนะ
นี่โหนั่นแหละ
นี่ครับประมาณห้ากิโล
ห้ากิโลได้นะครับเนี่ย แล้วก็เสร็จแล้วก็ เตะชิโลต่อนะครับ
ย่างเสร็จกลับไปเตะตะกร้อต่อครับ
มาแล้วที่ลาบัวอุ้นวัวมาแล้วที่ลาบัวที่ลาข้าละ ข้าคือกับเราตัว
โอ้ยน่ะ
มาฟิลัมเนี่ยล่ะ
เตบาเตีย
อ่า ถูกไม่ไหววันนี้เนี่ย มันจะไปอะไร
วิ่งอ่ะเมื่อแต่ละน้ำรบประมาณสี่วันหลัง
อ๋อ
จะบอกว่าอะไร
จบกู
ไม่ออกไม่เอาขี้ออกมันก็ขมนี่วะ ใช้ผายมาอะไรกว่า
วันนี้เรามาหาปลานะครับได้สองกิโลนะครับเนี่ยสองกิโลกับสองขีดนะครับ
จะวันนี้ไหว้พระอยู่นะครับผม
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
โอ้นะโมนะโมนะโมพุทโธพุทโธ
นะ
มากัน
ยี่เล่ยี่เล่
ลาเบญาปัญญาเอฟญาเอฟพี่พี่ว่า
ขอขอบคุณวัตถุดิบนะครับ
คนหนุ่มพี่ตาวท่านนั้น คนหนุ่มพี่ตาว โอ้โห
แม่นะแม่อูซู
โย่โย่
ไม่ธรรมดานะครับปลาปลาขี้เหร่นะครับเนี่ย
แม้จะขี้เลยแต่เจ้าของยังรอไอ้
โอ้
ถ้าผู้ชมอยากกินก็มาแวะหาปลาที่บ้านเราก็ได้นะครับ
จับ
ลุงยอ
นี่โจสละโจสละตั้งไว้ด้านทีกันเลย
อ่ะ ก็จะทานนี่มันต่อ
โอ้
โอ
เออ้ วัวเลย
ฟะ
บะมิวเบลอเอาวิ่เลย
โอ้อ๋อสิ
อืมอืม มุตี
โอ้ขึ้นนี่
รอตัว
不了，开妈妈嘛开木了，
รู้แล้วตอนนั้น
这个。
จะสู้แล้วครับผม เอ้ย อืมเฮ้ยวิวิว่าแต่ละ
ดู วิละ
เอ้ย
อืมอ๋อคือเราจะวุ้นน้ำมัน
บาชาเลย
แม่ละแม่ว่าแม่โซโล่นะ เนี่ยมันคุยกันนี่ ตาย
มาเลยแล้วคอนตอน
ชูเนี่ยจีเราอะไรเนี่ย
เออน่ะ
นั่นแหละวิลบมเมนบพัดบูด
โอ้เราพันเนี่ย
นี่ฮะทอดคือทอดยังไง
โอ้ยแก เอาละครับเดี๋ยวไม่ตามแล้วนะครับเนี่ย
เพ่รวมป้าเพ่ไม่ได้กุยเชเดี๋ยวเลยไม่บายอ่ะ
โอ้ยอ่ะน่ะ
คุยเลยว่าแกเราไป
ดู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 
มาเพียว
เนาะที่จะปลาที่เราจะ
เราจะกลับไป เล่นตะกร้อ ต่อนะครับกลับไปออกกำลังกายแล้วก็อาบน้ำอาบท่าก็จบบริบูรณ์นะครับทุกคน
对对对对，
วันนี้เราก็มาสนุกสนานกันนะครับเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วเดี๋ยวเราจะต้องขนทรายด้วยนะครับวันนี้
แม่ตื่นไหม
ดูดิดิ
เออคือน้องเผื่อว่า
อ่า
ว่าเราพอจะไป
ฮะ ปั๊มมาหรอ
ว่ากูว่าเออที่
ไปไปหาพ่อกู พ่อกูทาอะไรพี่วะ
กูว่า
我没。